เอาเก้าอี้มาอีกแล้วก็ชิด
พี่ปุ้มต้องเป็น
กันนะเนาะ
พี่ปุ้มต้อง
อยู่กับมีเยอะหกคนนี้
พี่ปุ้มต้องนั่งละ
One big happy family
พี่ปุ้มพี่ปอยพี่ปุ้มพี่ปอยต้องนั่งละ มาพี่ปุ้มพี่ปอยพี่บีมาถึงจุด
เอาขี้เครียด
ท่านี้ทำไม
โทษ
จุดต้องนั่งละ
อะไรนะแล้วรุ่นเดียวกันไม่ใช่เหรอคะคุณเก๋
ไม่ท่านอยู่มานานแล้วท่านอยู่หลายรุ่นท่านต้องนั่ง
ช่างมันเถอะ
ไม่แต่เรา
มันแย่ไปแล้วล่ะ ไม่เห็น
อยู่กับเด็กได้ไหม
เอามาคุณครูมามา
อยู่กับเด็ก
พี่
เราไปนั่งเบียด
พี่นั่งก่อนพี่บีลองนั่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็เบียดลงไป อ่ะเบียด
อย่าบังหนูนะ
อ่ะผู้ชายนั่งลงก่อน
แล้วจะยังไงอ่ะ
เป็นนักฟุตบอล
เอิม ไม่ต้องรีบไม่ต้องพับเพียบ
คุณแม่โทษนะคะขอนั่งตรงนี้นะ
หมดไหมครูหมดไหม
เออนั่งขอบนี้
นั่งขอบนี้
เฮ้ยระวังโต๊ะหักด้วย
เป็นนักฟุตบอล
ที่รักไม่นั่งก็ได้
ลงมา
ปูเฟียไปข้างล่างไม่เห็นเห็นไหมโดนบังเห็นไหม
ก็บังต่อ <laughs> ต่อขึ้นเลยดิ
อยู่เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้ว
ครบเก็บหมดไหมครับพี่หนึ่ง
อุ้ยเก้าอี้จะหักครูซอง
ยี่ฮี
เอาเหล่ากงไหม
เราคง
เป็นกล้อง
เออเอาแบบปลาเหล่าคงเอาเหล่า
อ้องไข่เป็นภาระจังเลยอ่ะ
อย่าขอรูปนะ
อ่ะคราวนี้ขอ โอเคถ้าออฟ
ขอท่าออฟขอท่าออฟอ่ะ
อืม
ทำไมต้องตามใจมันด้วยวะเนี่ย
เออ แล้วเป็นท่าที่ดีด้วย
อ่ะฟ้าพร้อมหนึ่ง นิ่งๆไว้หนึ่งหนึ่งสอง yes
อ่ะใครจะขออะไรอีกไหม
ขอท่าตัวเองอีกไหมลูกไหม
ขอท่าเฟิร์ม
ขอ ระวังอย่าไปบังหน้าคนข้างหลัง
เวลาทำอะไรเยอะๆแล้วดูแบบ
อ้าวพี่หลักกอดเคลียร์แล้ว
แปล
การ์ดเต็ม
อ้าว
งั้นถ่ายกล้องเล็กไปก่อน
อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ อ่ะหน้าเฟิร์ม
แล้วทุกคนจะมาตลก
ไม่ไม่รอพี่ เออแล้วไม่มีตัวอย่าง
แล้วผู้ใหญ่ไม่มาร่วมเฟิร์ม
ผู้ใหญ่เข้ามาสิคะ
กล้องใหญ่ของครูใหญ่
เอาไปลบไปลบรูปก่อน
เครียดเครียดเครียด
เคลียร์ของเก่า
เครียดเครียด
ซึ่งเป็นรูปเป็นรูปแบบว่า ตั้งแต่สัปดาห์ที่หนึ่ง
อ๋อหน้าเฟิร์ม
อ๋อแล้วคุณแจซอนก็เพี้ยนมาเป็นท่านี้
อ๋อ
อ๋อ
ทำหน้าท่าทีท่าขยะ
อันนี้
ขยะเปียก
เป็นลมขยะเปียก
รีแลกซ์ อ๋อตอนนวดเหรอฮะ
รีแลกซ์นี่คือเอาเอาเอามือวางที่ที่ที่ไหล่ภูบีเลยนะ
นี่ relax แล้วนะท่า relax นะ
มาเลยค่ะ
<laughs>
สอง
เราเข้าใจผิดหรือเปล่า relax กับนางแบบเหมือนกันเราทำอย่างนี้
ไม่มันเป็นกริยาปกติ
ใช้คำว่านางแบบด้วยนะ ใช้คำว่านางแบบ
รู้สึกมีความสุขกับการถ่ายรูปเลย ขอสิบหก action ได้หรือยังเนี่ย
วันนี้มีใครเห็นเจ้าหญิงฟิโอน่าไหมคะ
นี่ไงคะ ฟิโอน่า อยากสิบหก
เอา
action นะ
เอาหน้าตระกูลส่งออกสักที
โอเคมา
เจ็บคุณแล้ว action
สิบหก action พี่รักขอสิบหก action หน่อย
จะพอทั้งสิบหกรูปไหม
พี่หนึ่งนับให้ด้วยนะว่าหนึ่งสองสามจะได้เปลี่ยน pose ไปเรื่อย
ค่ะ
นับไปเรื่อยนะ เอาสิบสิบ
ไปสั่งเขาใหญ่เลยดูสิ
นี่เป็นนี่ action ที่หนึ่ง
action ที่หนึ่งยังไงล่ะ
หลับอยู่เนี่ย
พี่นับหนึ่งสองสามไล่ไปเรื่อยเลยเออ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เราเราต้องนับเพราะว่า
อืม
เขานับแล้วเดี๋ยวกล้องมันไหวเพราะเราไม่ได้
ถูก
อ๋ออ่ะงั้นเราเดี๋ยวเรานับให้ก็ได้
อ่ะพร้อมสอน
ภาพที่หนึ่งพร้อมนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เราก็ทำ
เก้าสิบ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอหมายเลขหกหน่อย เอ หก
อ๋อหกอ่ะ
ไม่ไม่เกี่ยวกับซานี้นะ
หก
หมายถึงรุ่นหก
หก
อย่างละสามก็ได้อ่ะมา
อืม โลกบวกเลขสี่กับสองสี่กับสองสี่กับสอง
ได้ได้
ใบ้หรือเปล่า
หนึ่งมั่งก็ได้
หวยสลุด
ยามีหนวดแมว
งง
มีอะไรอีกบวกอะไรอีก
ไม่มีละไม่มีละ
หนึ่งนะ
โอเค
เด็กเริ่มเหนื่อย
คือคืนนี้ก็นอนกับเด็กอะไม่ไหวแล้วลูก อีกเดี๋ยว
มืดป่ะ
อีกครูนอนเตียงอีกด้วยนะ ไม่ไหวแล้วกลับไม่ไหว เดี๋ยวครูนอนเตียงอีกนะ
มืดเหมือนกัน
คุณแม่เดี๋ยวหนูนอนเตียงอีกนะ ไม่ไหวแล้วกลับไม่ไหวแล้ว
สงสารอีก
เพราะวันนี้ไปยุ่งกับเตียงอีกมาแล้ว
ไป
ไปเล่นเตียงอีกมา
แล้ว ไปค้นทุกอย่าง
ไปค้น
เห็นเห็นใส่หมวกแพนด้ากับถุง
ใช่
เอาไป
แต่ใส่หมวกแบบแพนด้าหน่อยพี่ทำไม่ใช่
แต่คนนี้เอาหมวกของหนูไปเล่น
ใช่
คือแบบจริงๆหมวกมันต้องอยู่ในเตียงหนูใช่ป่ะคุยของทุกอย่างเลยตอนอีกไม่อยู่
ของ
นี่นี่นี่
เอา
เห็นรูปบนหัวเตียงปะคะ เห็น
ใส่ไม่ดีพรุ่งนี้แหละ
นี่เห็นไอ้ที่เป็นเขียนเขียนกันด้วย
ต่อ
ภาษาไทยอ่ะ แต่คนนี้ไดอารี่เสร็จ
โอ้ยอ่ะดารี่เหรอ
ทานยาด้วยนะเย้ ทานยา
อย่าลืมทายาจีนนะ
อย่าลืมทานยานะคะ
ส่ง กินนมด้วยนะคะ
ก้อนจุดเนี่ยก้อนจุด
ก้อนจุดคืออะไรคะ
ก้อนแล้วมีจุด
อ๋อ ก้อนจุดอ๋อ
ก้อนจุด
โอ้ยอันนี้คุยอ่ะของพี่ทีมั้งวะ
อ่านของพี่ที มาเร็วก้อนจุดวันนี้เราไปทำอะไรกับ แต่ละวันนี้เข้าไปทุกเตียงเลย
นี่เราไปเล่นกับทุกเตียงมาแล้วก็ตกใจเตียงนิวตี้
เตียงนิวตี้
ที่มีกระดาษอยู่แปะอยู่แผ่นหนึ่งเหมือนเป็นผีดิบ
มีก็
เอาไว้แปะเขากระดันโดดจากด้าน
ขอตบแบบนี้ได้ไหมเนี่ย
เร็วเป็นตบแม่ลูกตัวร้ายแล้วเอาไปคุณลูกแล้ว
เอาด้วย นี่เรา
นี่นะค่ะ
เอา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  ฮะ หนึ่งสองสาม
เขารักบุลี่นะ โอ้ยรักรักรัก ร้องเพลงร้องเพลง จะร้องไหมเนี่ย
ชอบมาก
เพลงเพลงนี้เป็นเหมือนกับ ตัวแทนจากใจของเราที่จะบอกเขาว่าความรักแท้ในโลกนี้ ให้เพลงพาใจของเราไปพบกับ หัวใจของเราสักทีส่งต่อเพลงนี้รักและรักให้คนทุกคน จะไกลชิดหรือห่างเพียงไหน ใจ เราส่งถึงกัน ได้แค่เริ่มกับใครสักค หนึ่งเป็นร้อยเป็นล้านขอแค่ใจเรายอมเริ่มต้น ไม่ว่าคนไหน คงต้องถึงสักที ให้เพลงเพลงนี้เป็นเหมือนกับ ตัวแทนจากใจของเราที่จะมองเขาถึงความรักแท้ ที่โลกนี้ยังมีให้รักพาใจ เขาไป พบกับใจของเราสักทีส่งต่อเพลงนี้รักและรักให้คนทุกคน มอบรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านานให้ความรักและสัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลาผ่าน ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ความรัก